สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคสพาพี่พน้องไปพบกับน้องเบสครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ที่ต้นตะเคียนแม่ย่าสมรครับเพิ่นไปล่ำอยู่หันครับ ขณะนี้ปูกำลังลงครับพี่น้อง FC ครับไปเบิ่งไปฟังนำกันว่าน้องเบสสิได้แนวทางตัวใดครับ งวดที่ผ่านมาน้องเบสได้103 130ครับเพิ่นเขียนให้ครับ เข้าเต็มๆเลยครับพี่น้อง FC ครับงวดนี้จะได้ตัวใดพี่น้องก็มาตามมาฟังเบิ่งนำกันครับพี่น้อง FC ครับ
พาดคือลำงามแท้
ก็ว่าไปเนี่ยถอย
สังเกตมือเด้อครับพี่น้อง FC
เด้อยาย ยายสมอน
ตีนปูด้านด้าน
โชคลาภลูกหลานเด้อยาย
เขียน น้ำก็บ่เข้า
น้องน้อยเพิ่นล่ำมัก
หลานมาหอดแล้ว
บ่ได้เฮ็ดหยังบุญอยู่เทิงศาลา 29 กัน
อ้าวปูมีอย่างมานำเนาะหั่น
อ๋อ คุณสาวชมอยู่ทางอิตาลี
ตามไปนั่งเงียบๆกันนะ
นะครับโอ้ว่าท่านหลับดังนอนเนาะ
นอนจังได๋เพิ่นแกล้งคักนี่
แจ้งขันไว้ให้แล้ว แจ้งจังได๋เขาเจ้าของกสิทำ
6 ทุ่มเขาเจ้าหัวกะค่ำ
ที่แม่อันทูบแหม
ใส่เอามาดู ทูบหน่อยไหม ข่อยบ่เห็น
ก็ทูบน้อยจังได้
ใช่มันก็มีมันก็ได้เป็นนี่ล่ะได้ดมนี่ 6 ทุ่มอยู่
น้อย
เทียนมันก็มีลูกเอาไปใต้บ่
เทียนใหญ่
นี่
มาไต่โลด
ว่าจะใต้บาดอันผู้เพิ่นเอาอันเชือก
เพื่อนเพิ่นสิลงไปฟ้อนฟ้อน
อืม
บ่ฟ้อนบ่ลงฟ้อนบ่ได้เนาะ กันรถ
มาก็บ่ฟังกัน โอ้ย
ถ้าอยู่เราบ่หยอกหมาตอนนี้ โอ้ บ่อยู่ กูดอนหันกูดอนหัน นี่แล้ว นี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่างนี้
เอา หมาสิขาบเลย
หมาก็มานำปู่เด้อพี่น้อง FC
ตีมันแน่ตีมันออกมา
ไป
เอ้ย
ใครแน่ผู้อยู่ทั้งนั้น
ผมก็หนีรู้มึงมาสร้างกูดีคักกว่านั้น
อ๋อปูมาแล้วครับพี่น้อง FC
มาแล้วนิมนต์นิมนต์ปู
ยังดีเนาะ
ปูเว้าดังๆนะปูเด้อ
ปูเป็นยังไงล่ะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ปู
ถูกเลขบ่ล่ะ
ถือแต่เลขแต่บ่ได้เงินปู
โอ้ยสมุนก็ซะมันหลายแท้เนาะปูเอ้ย
ลูกเต้าปึกปูเอ้ยเลยบ่ถือก ปูเขียนให้ก็ได้ งวดนี้ปูสิมาเขียนให้ใหม่บ่น้อปู
บ่ได้เขียนให้ไหม ให้ลูกหลานไปซื้อเด้อ
ครับ
เป็นจังไดล่ะปู
ปูมาแล้วกับพักผ่อนจักหน้อยแล้ว ก็จังค่อย เขียนให้เนาะปูเนาะ พักผ่อนสักก่อนเนาะปูเนาะ
ปูขออนุญาตถามในอยเด้อค่ะ เด้อ ปูหยังค่ะ
ปูขาว
สาธุ
ปูขาวสาธุสาธุ
เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ปูขาวมาเมื่อยเมื่อยๆปูขาวก็อยากเว้าอีหยังกับลูกกับหลานบ่ค่ะ
อ๋อปูมวยหลาย
เมื่อยหลาย
เอา
อือตีมันหลดปู
ตีมันหลบปู
อือ มันกวนเนาะ
ปูก็สิให้แนวทางลูกหลานรถบ่ปู เอากระดาษให้ปูในเด้อกับปากกา
บ่บ่ลายใหญ่ห้าง
ปูบ่เว้าหลายเพราะว่าปูเมื่อยว่าซั่น
ปูไม่เฝ้าเขียนเฝ้าที่ไปที่ปูกันเอาไม้กระเท่ามาขึ้นไปล่ะ
เอา
เอาสนับปูเอา
เอาปากกาเล่มใหญ่ๆในเด้อ
โอ้ยนะ
เขียนให้ปูเนี่ย
เด้อปูเด้อเอา
ปากกากระเปิดให้ปูนะครับ
สีแดงๆนะปูเนาะเอา
เอา
ยังอยู่ครับ
บ่อยากน้ำเลยเนาะปูเนาะ
บ่ต้องส่งแต่น้องเออ
เขียนโลดโอซองโลด
ส่องแบงเสียจ้ะ
ส่อง
เบียงเอา
จะไปซ่องใส่กระดานจ้ะมันสิมัน
เออนั่นบุญพระโศกส่องเอาโอเค
ศูนย์
มีแต่ศูนย์ปูสีศูนย์แห้งอยู่
โอ้ก็ย้อนปูศูนย์ล่ะเนาะ
เพิ่นเขียนแล้วซะเกินจังเว้าอย่าไปเว้านะอย่าไปบอกเพิ่น
เรียกหยังเนาะ
มันเลขหยังเนาะปูลูกหลานคือบ่ฮู้เนาะบาดนี้
ตัวที่สองตีค่ะ
ตัวที่สองแหมมันคือห้องเฮียนนี่แหมปู
สี่
4 045
สี่กลับหลังค่ะ
โอ้เพิ่นอยู่คนละภพกับเฮา
นั่นปูไม่กันเท่าเสียบเหยียบไปพร้อมพี่น้อง FC
ไปกับป่านนั่น
เอาสองตัวเนี่ย
สองตัว
หันอีกครั้งหนึ่งเลยปูหันอีกครั้งหนึ่งเลย
โอ้04
เอาล่ะเขียนใส่
เขียนใส่แผ่นเทิงก็ได้ปู
เออนั่นน่ะ
โอ้นี่นะปูแน่นอนบ่
เอาตัวใหญ่ๆเลยปู
ปูบอกว่า045เด้อผู้ชมเด้ออาจสิยามมื้อคืนอาจสิมืดแน่ไม่เห็น
ไอ้สามเด้อ
สามเด้
โอ้สามมาสั่นปูว่า
อ
บาทนี้บ่ได้ถามเรา
โอ้อันนี้เลข3เพิ่นว่า
สามหาวงกลมไว้พร้อมพี่น้อง FC นั่นน่ะโอ้ย
เอามุ่นใส่
ปูคือสิศูนย์แห้งเสียเนาะบาดนี้เนาะ
เราม่วนใส่ความมัน
โอ้
เลขสี่กับหลัง
045 540พี่น้องอย่าคิดว่าของเฮียนได้อครับอันนั้นเลข4ครับ
บ่ขึ้นในเบิ่งไม้กันเท่าจังหน่อยบ่
เด้อปูสิไปเบิ่ง
ปูโอ้ยบอกมาอาจารย์ต้องใส่ปูที่มาเบิ่งไม้กันเท่าเพิ่น
เบิ่งแน่
มาแล้วบัด
โอ้ปูเจ็บแอวแห้ง
โอ้ยเฒ่าหลาย
บ่ได้ถามปูปู
ได้จักปีแล้วเนาะปูนี่
หลายปีไปแล้ว
โอ้หลายปีพุ่นแล้วว่าซั่นว่าแข็งแรงพร้อมพุ่นนะ
ปูขาวนี่มาจากไสน้อเขาหน่อย
ประเทศลาว
มาจากประเทศลาวบุ้ยปูมาไกลก็ย้อนเมื่อยเนาะ
เลขก็งามจังนะสามหาน้ำเงินนี่นะ
น้ำมา
เอาสนี่แหละปูก็ได้มากันเท่าแล้ว
โอ้งามหลายไม้กันเท่าก็ได้
โอ้ยอย่าโดดนะปูเอ้ย
โอ้ปูเจ็บแอว
โอ้ปูได้จักปีเนาะปูได้จักปีแล้วเนาะคือเฒ่าหลายแต่ละปู
14 ปีไปแล้ว
14 ปีพี่น้อง
โอ้14 ปีคุณแล้ว
ตั้ง4 ปีคือเฒ่าไว้แท้
ตั้ง14 ปีมันก็เฒ่านั่นแล้วเนาะปู
ใช่สมุดว่าเพิ่นเขียน
ปู ล่ำอีกจักยกบ่
เด้ปูสิล
โอ้ปูยังสิล่ำให้ พี่ให้น้องเบิ่งอีกเด้อครับ
เพลงให้เล่าจักยกแน่
ปูคือว่าเมื่อยเนาะ
คือว่าเมื่อยบาดนี้คือสิล่ำเนาะปู
เมื่อยดิมัน
ำไม่ดอก
บ่
โทรศัพท์มาดู
คันเมื่อยก็บ่ล่ำก็ได้ แต่ว่าอยากให้ล่ำหั่นนะ
ปูเมื่อยกับบ่ต้องบ่รบกวนปูก็ได้
มือค่อยล่ำปู
เอา มืออื่นค่อยล่ำก็ได้เด้อปูขันมืออื่นมาปูสิมาอีกบ่มืออื่นนี่
เอื้อนปูสิมาอีก
โอ้พี่น้อง FC รอมืออื่นครับ
ก็ล่ำมืออื่นก็ได้
ท่านก็ไว้ทะล่ำมืออื่นเนาะปูเนาะ
มือค่อยล่ำปูมีหมอหนึงมุบไม้อยู่ข้างกอกไม้นี่กำลังสิอยากมาปล่อยเลขยังไงเลยเดี๋ยวนี้
ขอยังน้ำปูอยู่บ่
ปูให้แล้ว
ปูให้แล้วครับ
แม่นคักแล้วบ่ที่ปูเขียนให้เนี่ย
เห็นคัก
ตัวใดปูมั่นใจจ้า สองตัวหรือสามตัวปู
สามตัว
โอ้มั่นใจสามตัวเด้อพี่น้อง FC
ปูมั่นใจสามตัว
045
ว่างมาจึงอีก
เป่ามนต์ใช่ไหมดู
045ครับ
ม่อนให้มันอยู่ก็บอก
045กับ35
เดี๋ยวซุ่มให้ปูมารุ่นเบิ่งกันก่อนบัด
เดี๋ยวบ่เห็นเห็นแต่กระดาษสีขาวพี่น้องถ้าฟังเอา
กระดาษที่
ปูก็สอนศูนย์แห้งไปน้ำบาน
045กับ35ครับ
กับอายุปูเด้อ14 ปีอายุ
ปี
ครับพี่น้องก็อย่าลืม14 ปีเพิ่นเฒ่าหลายว่าซั่น14 ปี
หนวดก็สิยาวเนาะ
ปูคือบ่รูปหนวดปานไหนน้อมื้อนี้น้องหนวด
เด้รูปอยู่หั่นเด้
บ่รูปอยู่ตัวนี่แหม
ปูนิมนต์เด้อบัดนี้
นิมนต์ปู
โอ้นิมนต์
โอ้ปูสิไปแล้วบ่ครับ
สิไปแล้ว
ไปแล้ว
เออนิมนต์นิมนต์เด้อปูเด้อนิมนต์ครับ
มื้อจึงมาใหม่
สาธุสาธุ
ปูสิกลับแบบใดล่ะปู
ปูขอเอาแล้ว
โอ้หัวเอาคน
เป็นห่วง
ปูบ่ได้ขี่เครื่องบินมาตัวขันงวดเนี่ย
ปูสิไปแล้วเด้อบัดนี้
ตอนนี้นาคน้อยก็ หลังจากปูขาวมาผ่านร่างก็สิไปแล้วล่ะครับ พี่น้อง FC
045เด้อพี่น้อง
04